ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาตยา เอา ทางนี้ฝาหลุด ทางนี้ <laughs> ฝาหลุด โอ้ย เปิดคักแถมฝาหลุดเลย วิ่งไปยังไม่หลุดคงลงคือ เม็ดไม่พอ กำลังไปซื้อเม็ด โอ้ย ใครก็เคยเนาะ ตั้งหลายไร่เว้ย หยอดไปแล้วนะครับ 50 โล หยอดไปแล้วครับ 50 โล ไม่พอ นู่น ให้เรามาหยอดดู ดูพุ้มไม้ดู รกปันคนนั่งดูหนังเลยนู่น ต้นไม้ โอ้ย ไปรอยไหนก็ไม่พ้นน่ะ สะยะ นู่น หกล้อก็จอดอยู่ในป่านู่น นู่น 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 รถหกล้อจอดอยู่ในป่านู่น เอาเข็นรถไถมา มีแต่ป่า นู่น มีแต่ป่า ให้เรามาหมุ่นป่าหยอด